วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
กำเนิดแห่งจักรวาล ในความมืดมิดก่อนเวลา ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว ความว่างเปล่าครอบงำทุกมิติของอวกาศ แต่ภายในจุดเล็กที่สุดเท่าที่จินตนาการจะเอื้อมถึง พลังงานอันมหาศาลได้ถือกำเนิด แล้วในเสี้ยววินาทีแห่งการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกสิ่งก็เริ่มต้นขึ้น นี่คือจุดกำเนิดของจักรวาลที่เรารู้จักในนาม Big Bang จากจุดเริ่มต้นนั้น จักรวาลได้ขยายตัวออกอย่างรวดเร็วเกินกว่าความเร็วแสง พลังงาน แรงโน้มถ่วง และเวลาถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกัน สสารเริ่มรวมตัวเป็นอนุภาคเล็กๆ ภายใต้อุณหภูมิที่สูงเกินจะจินตนาการ และโลกแห่งฟิสิกส์ได้เขียนกฎของมันขึ้นเป็นครั้งแรก หลังการระเบิดเพียงไม่กี่วินาที จักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ก่อตัวขึ้นจากทะเลแห่งพลัง พวกมันชนและรวมกันเกิดเป็นอะตอมแรกของไฮโดรเจน และฮีเลียม ซึ่งจะแปลเป็นองค์ประกอบหลักของดวงดาวในอนาคต เวลาผ่านไปหลายแสนปี แสงเริ่มเดินทางได้อย่างอิสระ จักรวาลเปลี่ยนจากทะเลแห่งความมืด สู่แสงแรกของกาลเวลา แสงนั้นคือสิ่งที่เรามองเห็นในวันนี้ ในชื่อ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล มันคือเสียงสะท้อนจากการเกิดของทุกสิ่ง เมื่อจักรวาลเย็นตัวลงมากพอ ก๊าซเริ่มรวมตัวเป็นกลุ่มเมฆ แรงโน้มถ่วงเริ่มทำงาน ดึงสสารให้เข้าหากัน จุดศูนย์กลางของเมฆบางกลุ่ม เริ่มร้อนขึ้นจนเกิดการฟิวชั่น และดาวฤกษ์ดวงแรกได้ถือกำเนิดขึ้น ในห้วงอวกาศอันมืดมิด ดาวฤกษ์ดวงเหล่านั้นมีขนาดมหึมาและสว่างจ้า มันเผาเชื้อเพลิงด้วยพลังมหาศาล และส่งแสงแรกให้จักรวาล แสงนั้นคือประกายแห่งยุคใหม่ที่เรียกว่า ยุคแห่งการเรืองแสง จักรวาลที่เคยมืดมิด เริ่มเต็มไปด้วยประกายแห่งชีวิต เมื่อดาวเหล่านี้หมดเชื้อเพลิง มันระเบิดออกในปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวา การระเบิดแต่ละครั้งปลดปล่อยธาตุหนักออกสู่ห้วงอวกาศ เหล็ก ทองคำ และออกซิเจนที่เราหายใจ ล้วนเกิดจากการตายของดาวเหล่านั้น การล่มสลายกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างใหม่เสมอ ซากของดาวที่ระเบิดเริ่มรวมตัวกันอีกครั้งภายใต้แรงโน้มถ่วง ก่อกำเนิดดาวรุ่นต่อไป ดาวเคราะห์ และระบบสุริยะ วัฏจักรการเกิดและตายของดาวดำเนินต่อเนื่องไม่สิ้นสุด จักรวาลเริ่มสร้างความซับซ้อนของตัวเอง ในบางพื้นที่ กาแล็กซีเริ่มก่อตัวจากกลุ่มดาวและก๊าซจำนวนมาก แรงโน้มถ่วงของสสารหมัดช่วยยึดทุกอย่างไว้ด้วยกัน กาแล็กซีแรก ๆ มีขนาดเล็กและกระจัดกระจาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกมันก็รวมตัวกลายเป็นโครงสร้างขนาดยักษ์ จักรวาลไม่ได้ขยายอย่างสม่ำเสมอ บางส่วนขยายเร็ว บางส่วนหนาแน่น เกิดเป็นเส้นใยของกาแล็กซีที่เชื่อมโยงกันเหมือนใยแมงมุมยักษ์ เส้นใยเหล่านี้คือต้นกำเนิดของโครงสร้างที่เรียกว่า ใยจักรวาล ร่างแหของเอกภพที่ยึดทุกอย่างไว้ ด้วยแรงแห่งความลึกลับ ในขณะที่จักรวาลขยายตัว มันยังคงเย็นตัวลงอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิลดลงจนทำให้ดาวและกาแล็กซีคงตัวได้ แรงโน้มถ่วงและพลังงานมืด เริ่มต่อสู้กันอย่างเงียบๆ นี่คือสมดุลแห่งพลังที่กำหนดอนาคตของเอกภพ โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเกิดขึ้นในกาแล็กซีทางช้างเผือก จากเศษแรงดาวที่ตายไปแล้วเมื่อพันล้านปีก่อน ดวงอาทิตย์ของเราคือดาวฤกษ์รุ่นที่ 3 ในสายวิวัฒนาการแห่งจักรวาล และเราคือผลลัพธ์ของการเดินทางอันยาวนานของสสาร เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราไม่ได้แค่มองเห็นอดีตของดาว แต่เรามองเห็นประวัติศาสตร์ของจักรวาลทั้งหมด ทุกลำแสงที่เดินทางมาถึงตาเรา คือเรื่องราวจากอดีตกาล และแต่ละดวงดาวคือบันทึกของเวลา นักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศส่องดึงลึกเข้าไปในห้วงมืด ภาพที่เห็นคือจักรวาลในวัยเด็กเพียงแค่ไม่กี่ร้อยล้านปีหลังบิ๊กแบง ทุกแสงที่เห็นคือดวงดาวรุ่นแรกที่เริ่มสร้างองค์ประกอบของชีวิต จักรวาลจึงเป็นเหมือนหนังสือที่เขียนด้วยแสงแห่งกาลเวลา แม้เวลาผ่านไปทั้งกว่า 1,000 ล้านปี จักรวาลยังคงขยายออก พลังงานมืดยังคงผลักทุกอย่างให้ห่างออกไป แต่เรายังคงมองเห็นอดีต เพราะแสงต้องใช้เวลาเดินทางมาถึงเรา ทำให้เราได้เห็นภาพของจักรวาลในช่วงวัยเยาว์เสมอ บิ๊กแบงไม่ใช่การระเบิดในอวกาศ แต่เป็นการขยายตัวของอวกาศเอง พื้นที่ระหว่างทุกจุดเพิ่มขึ้น ไม่ใช่วัตถุที่พุ่งออกไป นี่คือสิ่งที่ทำให้จักรวาลไม่มีศูนย์กลางใด ๆ ทุกแห่งคือจุดกำเนิดของมันในเวลาเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์พยายามย้อนรอยเวลาไปถึงเสี้ยววินาทีแรกสุด แต่กฎของฟิสิกส์ในตอนนั้นยังคงเป็นปริศนา บางสมมติฐานเชื่อว่า อาจมีจักรวาลก่อนหน้าเรา และบิ๊กแบงอาจเพียงเป็นหนึ่งในวัฏจักรที่เกิดซ้ำไม่รู้จบ จักรวาลในปัจจุบันมีอายุประมาณ 13,800 ล้านปี แต่เมื่อเทียบกับเวลาทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้น มันยังเป็นเพียงวัยเยาว์ ทุกกาแล็กซีที่เราเห็นกำลังเดินทางตามเส้นทางของวิวัฒนาการของตน และอนาคตของมันยังคงถูกเขียนต่อไปทุกวินาที ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนมีที่มาเดียวกัน จากพลังงานในช่วงเริ่มต้นกลายเป็นสสาร จากสสารกลายเป็นดาว จากดาวกลายเป็นโลก และในที่สุดกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นนั้น มนุษย์ ชิ้นส่วนเล็กของจักรวาลที่ยังคงตามหาคำตอบแห่งการเริ่มต้นนั้นต่อไป นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังคงสร้างแบบจำลองและทฤษฎีใหม่ เพื่อเข้าใจวินาทีแรกของบิ๊กแบงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เครื่องเร่งอนุภาค และกล้องโทรทรรศน์อวกาศ คือกุญแจสำคัญในการไขความลับของกำเนิดเอกภพ แม้เรายังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ทุกการค้นพบคือก้าวสำคัญ จากจุดระเบิดเล็กกลายเป็นกาแล็กซี่นับล้าน จากความว่างเปล่ากลายเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ตั้งคำถามถึงต้นกำเนิดของตนเอง นี่คือความงดงามของการมีอยู่ กำเนิดจักรวาลคือเรื่องราวของพลัง ความโกลาหล และความสมดุล มันคือการแปรสภาพของพลังงานให้กลายเป็นความซับซ้อน และความซับซ้อนนั้นเองที่ทำให้ชีวิตเกิดขึ้น จักรวาลคือศิลปะแห่งการสร้างในความว่างเปล่า เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่บิ๊กแบง เราไม่ได้มองเพียงอดีต แต่กำลังมองเห็นอนาคตของจักรวาลในทิศทางตรงกันข้าม จุดเริ่มต้นอาจเป็นกุญแจสำคัญของจุดจบ เพราะทุกสิ่งย่อมหมุนเวียนไปตามกาลเวลา จากพลังที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีแรก สู่จักรวาลที่ไร้ขอบเขตในวันนี้ การเดินทางของจักรวาลยังคงดำเนินต่อไป ดวงดาวยังคงเกิดใหม่และแสงยังคงเดินทางไม่หยุด นี่คือเรื่องราวที่ยังไม่สิ้นสุดของการเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ บิ๊กแบงไม่ใช่แค่การกำเนิดของจักรวาล แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเวลา พื้นที่ และการดำรงอยู่ทั้งหมด จากความว่างเปล่ากลายเป็นสรรพสิ่ง และจากสรรพสิ่งนั้น เกิดผู้ที่มองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของตนเอง มนุษย์ ชิ้นส่วนเล็กของจักรวาล ที่ยังคงตามหาคำตอบแห่งการเริ่มต้นนั้นต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้